Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ไม่รอดแน่ เสรีพิศุทธ์ลั่น เรื่องนี้มีผู้มาร้องนานแล้ว ปมสอบเอ้ สุชัชวีร์ ปัดเตะตัดขาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ กมธ.การป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ถึงกรณีการตรวจสอบ นายสุชัชวีร์ สุวรรณสวัสดิ์ ผู้สมัครผู้ว่ากรุงเทพมหานคร พรรคประชาธิปัตย์ อดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสจล.มีเหตุอันควรสงสัยว่าทุจริตต่อหน้าที่และร่ำรวยผิดปกติว่าเรียนตรงๆ ตนไม่อยากให้ข่าวเลย เพราะข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ เหมือนกับเรื่องอื่นๆในกมธ.ที่ไม่พยายามให้ข่าว โดยเรื่องนี้มีผู้มาร้อง ซึ่งขอปกปิดชื่อมายื่นกับตน ไม่รู้ว่าเป็นคนภายในมหาวิทยาลัยหรือไม่ เพราะหากเปิดเผยชื่อก็อาจอยู่ไม่สุขโดยเป็นคำร้องเรียนเรื่องทุจริตในตำแหน่งอธิการบดีเป็นหลัก ร่ำรวยเป็นรายละเอียดประกอบคำร้องเฉยๆ เป็นเรื่องในทำนองการจัดซื้อจัดจ้าง เรื่องนี้จริงๆ เขาร้องมานานแล้ว ผมในฐานะประธานกมธ.ปปช.ก็ต้องดูคนมีความรู้ในแต่ละเรื่อง ว่ากมธ.คนใดเหมาะสมจะรับไปดำเนินการโดยเฉพาะแต่การทำงานก็ทำในรูปของกมธ.จึงมอบให้นายธีรัชชัยพันธุมาศ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลไปดำเนินการที่เอ่ยชื่อตรงนี้มา เพราะเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ มีการเชิญรักษาการอธิการบดีสจล.และกรมสรรพากรมาแถลงข้อเท็จจริง ซึ่งในระหว่างนั้นนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะกมธ.นั่งฟังอยู่ด้วยจึงโต้แย้งขอความเป็นธรรมให้นายสุชัชวีร์ ผมจึงยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว เรื่องนี้ที่ผ่านมาไม่เคยออกข่าวอะไรเลย และเหตุที่ให้นายธีรัชชัยทำ เพราะเขาเป็นคนมีความรู้ความสามารถ ยืนยันเรื่องนี้ร้องมานานแล้ว กว่าจะขอมติเพื่อพิจารณาก็ใช้เวลา พอมีมติแล้วก็ใช้ว่าจะบรรจุเรื่องได้เลย เพราะเรื่องอื่นๆมีค้าง ต้องเชิญบุคคลต่างๆไว้ก่อนพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ระบุ ตนขอเรียนไปถึงพรรคประชาธิปัตย์ว่าตอนเรื่องนี้เข้ามายังไม่รู้เลยว่าพรรคก้าวไกลจะส่งใครลงผู้ว่าหรือไม่ แต่พรรคเสรีรวมไทยไม่ส่งอยู่แล้ว บางทีมาคิดว่าเป็นเรื่องการเมืองเตะตัดขากัน บอกไปถึงนายสุชัชวีร์ด้วยว่าไม่ต้องเกรงใจตน ตนยืนยันว่าให้ความเป็นธรรมเต็มที่ ที่ผ่านมาเคยเชิญนายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยา ลูกชายกำนันเปาะมาในกมธ.
กลับไปกลัวตนจะชี้มูลความผิดต่างๆแต่พอสอบไปนายสนธยาไม่ผิดก็มีมติยุติเรื่องเพราะผู้ถูกร้องไม่ได้กระทำผิดก็ถึงจะมาเข้าใจว่าตนไม่ได้เป็นคนแบบนั้นยืนยันให้ความเป็นธรรมกับทุกคนที่เพิ่งเป็นข่าวเพราะเรื่องนี้เพิ่งเชิญผู้เกี่ยวข้องมาเรื่องเพิ่งบรรจุยังไม่มีข้อเท็จจริงอะไรต่างๆมากมายเท่าไหร่ เมื่อถามว่าจะเปลี่ยนตัวผู้รับผิดชอบหรือไม่เพราะพรรคก้าวไกลส่งผู้สมัครผู้ว่าด้วยเกรงว่าจะเป็นครหาพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กล่าวว่าอยู่ดีๆจะเปลี่ยนเพราะไม่ไว้วางใจนายธีรัชชัยหรือดังนั้นเรื่องนี้มันต้องมีต้นเรื่องก่อนหากนายสุชัชวีร์ต้องการคัดค้านก็แจ้งตนพร้อมมาเปลี่ยนให้ทันที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ